ครับเรามาดูนาฬิการัสเซียนะครับ ตัวนี้เป็นไขลานนะครับผม ยี่ห้อ Raketa นะครับเป็นปฏิทิน100 ปีนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้จะปรับเป็น บอกวันบอกอะไรได้นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ เป็นปฏิทิน100 ปีนะครับตัวนี้เป็นพ.ศ. สมมุติว่า วันนี้วันที่9วันศุกร์นะครับแล้วก็ตั้งไปที่วันศุกร์ครับ แล้วก็หมุนหาตำแหน่งวันนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับวันศุกร์ที่9วัน10วันที่10วันเสาร์11วันอาทิตย์นะครับมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆเป็นปฏิทิน100 ปีนะครับ ส่วนเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูครับ ครับ เครื่องด้านในนะครับ เป็นนาฬิกาไขลานนะครับจากกรอบ เวลาเก็บลานนะครับ เป็นกระปุกลานนะครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดให้ดูเครื่องให้ดู วิธีการทำงานของเขานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชำแหละให้ดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ เรือนหน้าจะเอามิโดมาเปิดให้ดูนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ยังเหลืออีกเรือนครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือนนี้วันที่จะเป็นวันที่กระตุกนะครับลืมบอก ดึงมาจังหวะหนึ่งวันที่จะเปลี่ยนนะครับกดไปครับ เป็นวันที่กระตุกนะครับ ส่วนวันด้านหน้าก็จะหมุน24 ชั่วโมงนะครับก็จะเปลี่ยนโอเคขอบคุณครับ